อันนี้นะครับมากินก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดธันนีนะครับ ในบรรยากาศในตลาดนะครับ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวจานนะครับก๋วยจั๊บ ใช่ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ เราจะกินแล้ว เออ เดี๋ยวชิมชิมดูแบบไม่ใส่อะไรนะครับ อืม น้ำซุปอร่อยมาก หอมกลิ่นหอมเหมือนอ่าซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว นะครับ จะมี จะมีไข่นะครับ มีไข่ มีอ่าเต้าหู้ทอด แล้วก็มีเครื่องใน เครื่องในตับหมูนะครับ มีด้านไส้ อันนี้จะเป็นหมูหมูแดง หมูหมูกรอบนะครับ ตอนนี้ร้านก็ ใกล้จะปิดแล้วปิดแล้วเนี่ย เป็นเป็นคนสุดท้าย อย่า ที่ขาดไม่ได้ครับมีเลือดหมูด้วย นะครับ <laughs> แล้วก็วันนี้ผมเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะครับ เออ ครับผม อันนี้เป็นหมู หมูทอด ครับผม
มีเฟซด้วยเหรอ
อืมใช่ครับ อันนี้มาทานร้าน ร้าน ร้านร้านวิไลนะครับเจ้าของร้านชื่อวิไล อันนี้ยังไม่ปรุงอะไรก็อร่อยมากเลยป่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวป้าตัวลอยแล้วเหรอ
อืม มีคนบอกไม่อร่อยร้านนี้แต่ผมก็เลยมาไงเออเออ
ฮะ เออ
เมื่อกี้คนที่ผมคุยเมื่อกี้บอกไม่อร่อย
เหรอ ไม่อร่อยเหรอ
เออผมก็เลยมาชิมดู
เจ้าของมันน่ะเหรอไม่อร่อยเหรอ
ใช่เจ้าของบอกไม่อร่อย <laughs> อืม เออมากินเองนี่อร่อยมากเลย ถ้าสิบคะแนนนี่ผมให้สิบจุดห้าเลยเนี่ย เอาเอาเติมน้ำตาลนะครับน้ำตาลนิดหน่อย นี่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับ นะครับ นี่เราก็จะเติมพริกนะครับ เติมน้ำปลาครึ่งช้อน นะครับ เติมพริกดอง เม็ดนึง พริกเอ่อ โอ้นี่เป็นเป็นตับ ชิ้นใหญ่ อืม ตอนนี้ผมก็ลุยแล้วนะครับท่านผู้ชมเออ <laughs> กินครั้งแรก กินครับผม ร้านนี้มากินครั้งแรกครับ เจ้าของร้านบอกไม่อร่อย <laughs> มาชิมเองอร่อยกว่านะ โดน โดนเจ้าของร้านโกหกแล้ว อ๋อเอาต้นหอมใส่ด้วย ที่เหลือก็กลับตรงๆเลย อื้อหือเหมือนวาซาบิเลยครับผม กินต้นหอมดิบๆเหมือนวาซาบิเลย มันติด เผ็ดดังแล้วเข้าจมูก นะ ตื่นเลยนะเนี่ยหลังเลิกงานมากิน <laughs> จากที่ง่วงนอนผมตื่นเลยเนี่ย <laughs> ไข่ครับ เลือหมู ตรงเลย หมูทอดนะครับอันนี้หมูกรอบ เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่คู่กับเครื่องในเครื่องในตับนะ นี่จะเป็นเต้าหู้ทอดนะครับ ทอดกรอบมากเลยขนาดใส่ในน้ำซุปแล้วยังกรอบอยู่ อืมยังกรอบอยู่ครับผม กรอบนอกนุ่มในครับผม ครับ แค่นั้นซุปให้ เกลี้ยงเลย อร่อยมาก อ๋อ อิ่มเลยครับผม เยอะมาก อร่อย ลองมาชิมดูนะครับท่านผู้ชม ไม่มาลองไม่รู้นะครับ เพราะผมก็ไม่สามารถอธิบายรสชาติได้ทั้งหมดได้ เพราะว่าการรับรับรสลิ้นชาติไอ รสชาติของแต่ละคน มันก็ต่างกัน แล้วก็ความชอบอาจจะ ไม่ตรงกันก็ได้ชอบคนละอย่าง แต่ผมชอบแบบนี้นะอร่อยมาก กลิ่นหอม ไม่ปรุงอะไรก็อร่อยนะครับ แต่ผมชอบแบบเผ็ดเข้มข้นนิดหน่อย ก็เลยเมื่อกี้ปรุงปรุงเพิ่มเติมไปนิดหน่อยนะครับ ก็ ท่านใดที่มามาเที่ยวเชียงใหม่ก็ มาตลาด ธานีได้นะครับ มาอุดหนุน นะครับ ชื่อร้าน วิไลนะครับ จะมีข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดง ข้าวขาหมู ก๋วยจั๊บน้ำข้น ก๋วยเตี๋ยวไก่ สุกี้น้ำไก่หมูทะเลนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งสุกี้แห้งก็มีนะครับ ไก่หมูทะเล แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แต่วันนี้ผมมาเลิกหลังเลิกงานมา มาชิมดู เจ้าของบอกไม่อร่อยก็เลยมาชิมดูนะครับ มาชิมไม่ผิดหวังเลย อร่อยกว่าที่เจ้าของแนะนำนี่ กดไลค์ กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอาลืมถามป้า ราคาเท่าไหร่ครับ ถ้วยละ สี่สิบห้าถ้วยละสี่สิบห้านะครับ ไปใบมาแบบนี้ <laughs> เออถ้วยละสี่สิบห้านะครับ โอเค ป้าเขาขี้อายไม่กล้าเข้ากล้อง เออ ขอบคุณมากครับ ลาแล้วนะครับ บ๊ายบาย